สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องมีดี้จะอ่านหนังสือภาษาพาทีนะคะเป็น
เพราะว่าขึ้น อี พี หนึ่ง แล้วค่ะ
ของชั้นประถมนะคะโอ้ยรูปสวยมากเลยค่ะ มีดี้เริ่มเลยค่ะ
บทที่หนึ่งใบโบกใบบัว
ใบโบกใบบัวนะคะ
เออใบบัว
ไม่ใช่ใบบกค่ะ
บทสะกดตาย ตางาขา หูหางงวง ใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว มามามาดู มาดูใบโบกใบ มาดูใบบัว ใบโบก ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบบกมีหู
เดี๋ยวก่อนนะลูกแป๊บหนึ่ง
ใบบัวมีหู
คือช้างสองตัวนี้ค่ะ เขาชื่อตัวสีฟ้าเนี่ยค่ะ ชื่อใบโบก มิดี้พูดตามแม่สิคะ
ใบโบก
คนที่เป็นสีน้ำตาลนี้ชื่อ
ใบบัว
เออ โอเค
ใบโบกมี
ชี้ด้วยลูก เอามือชี้ด้วยค่ะ
ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา
อืม ก็มีสิ่งที่ต่างกันเนาะ ก็คือใบบัวจะไม่มีงานะคะ อ่ะ เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ ทำไมหนังสือง่ายกว่าของอนุบาลสามอีกอะลูก
ก
อ่า อ่านต่อเลยค่ะ
กอตัวอย่างเหรอ
ตัว
กออ่าน
กออ่าน
ว่ากอไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนบ่อโอ่ง
อันนั้นมัน มันยังไม่ใช่ตอนชั้นนี้ลูก ยังไม่ได้อ่านอย่างนั้น ยังไม่ได้อ่านเป็นอักษรกลางอะไรอย่างนั้นนะคะ
ร้านเนี้ย
เดี๋ยวเราอ่านที่มันเป็นฝึกอย่างนี้ดีกว่า เพราะอันนี้เราอ่านได้แล้ว อันนี้แม่ว่ามันง่ายไป
แม่หนูอยากอ่านง่ายๆ
อ๋อ ได้ได้ เดี๋ยวแม่ดูนะ มันง่ายจังเลยอ่ะ บทที่สอง
ภูพา
ภูผาลูก ภูผา
ภูผา
เอ๊ะ สะกดให้ถูกนะลูก อ่านง่ายๆเลย อ่ะลูก อ่ะ อ่านตรงนี้เลย ชี้เลยค่ะ เอามือชี้เลยค่ะ
ภูผามีพ่อ
เอามือมาชี้
ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหาพ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
อืมเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ
ไปไหน
เวลาอ่านให้มีเว้นวรรคด้วยนะลูก อย่าอ่านติดกัน อ่ะ อันนี้เลยลูก เอามือชี้ด้วยค่ะ
ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว เอ้ย
ถูกแล้วลูก
<coughs> ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา ใบโบกรักใบบัว
No no เอาใหม่ เอาใหม่ พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว Midi พูดรอเรือให้ชัดด้วยลูก เอามือชี้
แม่ร้อนอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยว
ภูผารักพ่อแม่รักใบโบกรักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อแม่
โอเค อ่าเดี๋ยวไปอ่านกับป๊าต่อ